จนจนพบว่าอฟ้าเนี่ย ถ้าไปดูวัดมา แล้ว แล้วท่านพูดว่า ไอ้ปริอาจารย์แต่เมื่อไหร่เนี่ย ไม่รู้เหมือนกันนะว่าตอนไม่รู้เหมือนกัน แต่อะไรไม่รู้ได้ใช่ไหม แต่ไม่จะได้บอกฟ้าส่งเงินไปเรื่อยเดือนห้าหมื่นห้าหมื่นอะ อยู่ตั้งแต่เนี่ย ที่มันนี่มาตอบแทนคุณหน่อย ไม่มีอะไรบ้าก็มาแค่นี้แหละ เลยซื้อปลาสลิดมาฝาก ท่านหน่อย แต่ท่านก็บอกว่าไม่เป็นไรพ่อไม่เป็นไรหรอก เดี๋ยวโยมช่วยเอง อาตมาชื่อพระครูปลัดมานะปัญญาทีโปเจ้าวาดวัดคลองคูเมือง ตำบลหินมูลอำเภอบางเลนจังหวัดนครปฐมนี่จ้ะ อาตมาอยู่นี่ประมาณสิบปีแล้ว สิบปีขจ้างปีสิบเอ็ดเนี่ย ทีแรกใหม่ๆไม่มีโบสถ์หรอกโบสถ์ไม่มีป่าเต็มไปด้วยปือ ที่นี่จะไม่ได้ปือนั้นแหละ อีกอย่างหนึ่งโยมนี่บอกเจ้าที่เจ้าของที่ เป็นน้าของผู้ใหญ่อะบอกหลวงพ่อครับสร้างโบสถ์นะครับพ่อ เราเกิดมาต้องช่วยบุญศาสนา สมเด็จโตก็ช่วย วันนี้สมเด็จได้สมเด็จโตนะ ทีแรกพ่อมีสมเด็จโตเดียวเดียวเนี่ย นี่องค์นี้องค์เดียวเนี่ย
ได้มายังไงครับ
เป็นของ ของบรรพบุรุษจ้ะ
อยู่ตรงที่เดิม
ของบรรพบุรุษจ้ะ
ได้มายังไงครับ
ของบรรพบุรุษ โยมพ่อให้มา มีซุ้มกอย นางพญาพระสุพรรณ พระรอดครบสุดเลย ขอท่านนี่ขอเป็นโต ขอโตให้ช่วย ให้ไปไวนะ ก็มาจำหน่ายอะจำหน่ายให้โยมเขาใครสมบูรณ์เยอะก็ให้ไปเลยองค์ต่อองค์ ปีแรกสิ่งที่ได้ล้านห้าพอเขามาช่วยเยอะ เลยให้สิบองค์ ให้สิบองค์ไปเลย อยู่ไปอยู่ไปก็ มีพระมาอยู่สิบรูป ตายมั่ง ป่วยมั่ง ไปเรียนนอกมั่งอยู่อยากกลับวัดเก่าไว้วัดเก่ามั่งก็มีนี่เจริญยาก อาจารย์อยู่ถึงเจริญเนี่ย ถ้าอาจารย์ไม่อยู่ไม่เจริญหรอกเนี่ย โยมศรัทธา จริงจริงอ่ะพูดได้ทำได้ บุกเบิกอะไรบุกเบิกอะไรล่ะ ถูก ถูกลอตเตอรี่มาคู่ หกหมื่นฟ้าซื้อเบิ้งได้เลย แต่โยมทั้งหลายที่จะมาช่วยวัด ยากจนช่วยเหลือยากจนนะวัดเขาทุ่งกระท่า วัดบ้านนอกบ้านนา ช่วยได้เลยนะคะ ทีแรกกลับมาจะทำสถานที่ปฏิบัติธรรมนี่โยมทีนี้บอกพ่อสร้างโบสถ์ของที่อ่ะให้สร้างโบสถ์เลย เป็นน้าเป็นน้าของน้าลุงอ่ะอา น้าน้าของผู้ใหญ่เนี่ยถวายที่สิบห้าไร่ ให้สร้างโบสถ์ที่ก็สร้างให้เนี่ยเนี่ย เขาเห็นกับตาเลย ปีแรกได้สี่แสนสักสี่สองหลังก่อน ปีสองได้แปดแสนก็ สร้างเลยมา ปีสามได้สามล้านฝ่า ที่ขึ้นโบสถ์เนี่ยตอกเข็มเลย สร้างโบสถ์เพื่อ ให้ศาสนาคงอยู่ไปนานๆและทำถวายแก่สมเด็จโต และพ่อช้างพระคาย และผู้มีคุณทั้งหลาย ใช่ ประมาณห้าปี ห้าปีได้แต่ถ้าผอช่วยนี่ก็เสร็จก็จะไวอ่ะ ดีใจมากพูดไม่ออกเลยดีใจจะร้อง ฮะ ดีใจมากจนจะร้องไห้อะไรเนี่ย มาเนี่ย แรกนึกไม่มาที่ มีโยมโยมแจ้มาถ่ายรูปไปให้ตอนเย็นน่ะ พอฟ้าพอฟ้าไปบอกว่านี่โยมไปก้า แรกไม่กว่าเขาจะมาหรอก เพราะวัดบ้านนอกก็จะมาใช่ไหม แต่มามาจริงนี่ ดีใจสิ ใช่ใช่ อาตมาพระครูปรมาณปยาธิโปเจ้าวัดเจ้าวัดวัดวัดของเมือง อำเภอบางเลนจังหวัดนครปฐมเองอาตมาตั้งโบสถ์มาเนี่ยได้พอฟ้านะ ฟ้า ไปไปตั้งทีแรกอะไปเห็นโค้งอะอะไรไม่ใช่แล้วเนี่ย เขาส่องไปพอฟ้าไปเขาส่องนะเห็น ราคาขึ้นแล้ว ก็ก็แพงขึ้นหน่อย ตามไม่เสร็จเลยเรียบร้อยแล้วคันนี้ ขาดพื้นหญ้าหน่อยพื้นล่าง โบสถ์น่ะ เราเบิร์นให้โยมเดินได้อะ หัวใจญี่ปุ่นหน่อยกับ เทกีหน่อยกั้นเคิร์ฟมาหน่อย กันดิสไลด์ลงมากันนั่นแหละ สมาเป็นพระ ที่วัดก่อนนะ อยู่ที่วัดราชสามัคคีย้ายมาบุหลวงพักหนึ่งภาษาหนึ่งอะแล้วก็แต่ ไม่มีใครมาเลยภาษาหนึ่งก็ได้นะ อยู่มา ดีเจ้าวัดนั้นอยู่บนเดียวกันจริงขอป่วย โรคใจอะ ใกล้จะตายแล้ว ให้มามาอยู่ วันเดียวตายเลยหมดสภาพเลย มาก็อยู่ ที่มาอยู่ที่นี่ใหม่ๆไม่มีโบสถ์เลยกุฏิมีหลังเดียว ห้องแถวห้องแถวยาวอาจารย์มาคิดว่าทำงานดีแล้ว มีลูกศิษย์ตามสองคนบอก อาจารย์ รกจะเลยป่าอยู่ไหวเนี่ย ต้องไหวดิ มาแล้วต้องไหวดิ ตากสบายเลยคนไม้ ดินต้องถมหมดเต็มมั้ง ต้องปีสองปีนี่เองดินน่ะถมใหม่ๆเอง ปีสองปีสามอ่ะถมดินอย่างเดียว แต่รถมาจนถมดินไปเสร็จแล้วชาวบ้านรถวิ่งเข้ามา ชาวบ้านตอบว่าวิ่งจังว่ารถเว้ย ผมเลยจะพอวัดนี่เว้ยบอกเอางั้นแต่ใจขุดเลยป้าขุดดินนี่ป้าขุดบ่อเลย บ่อข้างสระ มาถมที่ดินสูงประมาณเมตรป่า จนเป็นรูปร่างโบสถ์ดังที่เห็นเนี่ยนะ ประมาณสร้างโบสถ์นี่ รัฐให้มาสิบห้าล้านรัฐมาตั้งงบประมาณสิบห้าล้านนะแต่มาสร้างเกินแล้วยี่สิบล้านแล้ว งบประมาณนี้รัฐสร้างจริงแต่ไม่ออกเงินให้เลยสร้างจริง ออกเงินให้มังติดรัฐจะออกมาแล้วออกที่เหลือพื้นที่ ให้ปี ละ ปีเท่าไหร่ไม่รู้ แต่ให้ปีเรียกจำได้ครั้งแรก สี่หมื่นเจ็ดเองคณะเอง ซ่อมแซมมาซ่อมแซมไม่สร้างใหม่ซ่อมแซม มาซ่อมแซมสร้างสร้างรู้ทั้งนี้ จะจะญาติโยมมา ให้บ้างไม่ให้บ้างแหละ คนมานัดมาพ่อมาผมมาให้นะ ไม่มาเลย คนมาคนไม่นัดเลยมาง่าย เข้าใจไหมครับ และอย่างหนึ่ง จนจะพบว่าอฟ้าเนี่ย ถ้าไปดูวัดมา แล้ว แล้วพูดว่า ไอ้ปริอาจารย์จะเป็นเมื่อไหร่เนี่ย ไม่รู้เหมือนกันนะว่าตอบไม่รู้เหมือนกัน แต่อะไรไม่รู้ได้ใช่ไหม แต่ไม่จะได้ปอฟ้าส่งเงินไปเรื่อยเดือนห้าหมื่นห้าหมื่นอะ เดี๋ยวต้องไปแต่เนี่ย ที่มันนี่มาตอบแทนคุณหน่อย ไม่มีอะไรมากก็มาแค่นี้แหละ เลยซื้อปลาสลิดมาฝาก ท่านหน่อย ท่านก็บอกว่าไม่เป็นไรพ่อไม่เป็นไรหรอก จะอยู่ตัวเอง มากไม่มีมากแค่นี้ท่านสุดนะ มาขอให้พรทุกคนนะ ถือว่าช่วยวามาแล้วนะ ขอให้สุขภาพแข็งแรงไม่เจ็บไม่จนนะ ขอให้ร่ำรวยคนนะสาธุสาธุสาธุ